ก็ชอบอะครับ แล้วจะให้หนูทำยังไง ใจทั้งใจมีแค่เธอคนเดียว ก็ชอบอะครับ ก็เด็กอย่างหนูอะโตไวถ้าโตไปเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้คำ
เดี๋ยวพาไปดูสวน ของอเมซอนนะครับ เป็นสวน ของคาเฟ่อเมซอนสวนอังกฤษนะครับ ต้นไม้แรกของเราที่จะพาไปชมนี่ ต้นเสม็ดแดงเห็นไหม
อุ้ยแดงสวยเลยอะ
โอ้ยต้นนี้ไม่ต่ำกว่าสองสามแสนเลยนะเนี่ย ขุดมา อายุประมาณละร้อยกว่าปีเปล่าแปดสิบถึงร้อยปีเลยล่ะ นี่ครับ สวนก็ประกอบไปด้วยต้นแปรงล้างขวดเลยนะครับ นี่สร้อยระยะก็ห้อยมานี่ นี่นี่พามาดูตรงนี้ก่อน มีบ่อปลาคาร์ฟ บ่อปลาคาร์ฟ
น่าบอกว่าครับรสชาติสวยไหมน่ะ
อ่า อันนี้เป็นต้นตะบองเพชรแล้วก็เฟิร์น ปลูกคู่กันได้เลย ต้นไทร แล้วก็มีน้ำตกออกมาตรงนี้
นี่ต้นในนี้ต้นไม่มีใจเลย
นี่พญาไร้ใบแอบมีความรู้เหมือนกัน นี่เราจะพาไปเดิน นี่นี่ต้นไม้ใหญ่แล้วให้ร่มเงานี่
ความรู้ลงทุนด้วย
เออ ลงทุนจริงๆ สวนสวยด้วย เป็นสวนอังกฤษเนาะ อันนี้หน้าห้องน้ำก็จะมีฟิโล ฟิโลอะไรไม่รู้สวย
ชอบต้นนี้สวยดีอ่ะ
อันนี้ต้นนี้น่าจะเอาจากออสเตรเลียเรายังไม่รู้ชื่อแต่ใบสีเงินเงิน นี่นี่นี่ทางเข้าสวนหนูเดินนำไปตรงน้ำตกเลย เดินนำไปเลยเฮ้ยน้ำพุน้ำพุ
โอ้
สวยไหม
ลงทุนมากเลยอ่ะ
นี่ โอ้โห นะ สวย สวนอังกฤษนี่จะประกอบไปด้วย น้ำน้ำพุแบบโรมันเห็นไหม แล้วด้านหลังอ่ะมันจะมีต้น ต้นห้อยๆอ่ะ น่าจะเป็นต้นเหลืองอะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้ แต่ว่า
สไตล์คาเฟ่ใหม่ดาวิกา
ไม่ไม่มันทำมันทำเลียนแบบต้นไอวี่บ้านเราเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีต้นสนสูงสูงนะต้นสนฉัตรนะเนี่ย อ่ะหนูมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็สวย โอ้นี่เนี่ยมาดูด้านข้างนะ มีเกตโกโฮเห็นไหม นี่นี่เกตโกโฮด่าง สวย
เอ้ยอยากได้ต้นนั้นอ่ะ
สวยไหม โอ้ยแล้วนี่ต้นนี้ก็ใหญ่นี่ ไม่รู้ต้นอะไรเนาะ อยากได้ต้นไหน
ต้นข้างหน้า
เออเดี๋ยวไปหักเอา
เฮ้ยถ่ายรูปไปดูซิว่ามันอยู่ต้นไหน
<laughs> นี่
อุ้ยเฟงดูนี้สินี้ก็ใหญ่พี่เอ๊ะ มีนกด้วยดูดิสมบูรณ์มากเลย
อัน พญาไร้ใบเอาไปด้วยซูมดูนกเลยไหน
เนี่ยเนี่ยเห็นนกป่ะซูมได้ป่ะ นกไม่กลัวหนูเลยอ่ะ
โอ้ นกกระจาบมันมากินใบใบนี่ไง โอ้สวนสวยมาก เราก็จะได้ยินเสียงนกนี่หนูเดินเดินเข้าไป อันนี้นี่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 สาวสันกำแพงนี่ดอกสีขาวสวยแต่ใบ ใบสีม่วงสวยไหม
ใบสีม่วงเออ
นี่ต้นไม้ไล่ยุง
อันไหนอันไหนอันนี้อันนี้ตอนนี้
นี่นี่นี่บ้านเราก็มี เนี่ยแล้วสวนมันจะเป็นแบบ มีต้นอะไรนะ ยี่เข่ง แพงพวย ต้อยติ่งนะสีม่วงๆอ่ะ เนี่ยดอกชงโคเนี่ยใบชงโคเห็นไหม
อ่านั่นไงดอกชมพูพี่เอสเลย
โอ้ย นี่หนูยืนตรงนี้เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ อันนี้ก็สวยอ่ะ เราถ่ายไปด้วยดูวิดีโอไปด้วยนะครับเราจะพาชมสวนกัน อ่าเสร็จแล้วจ้า เดินตรงไปเลยชำ เนี่ยสวนมันเดินไปถึงห้องน้ำเลยหนูเดินไป เดี๋ยวพี่พาไปชมไปเรื่อยๆ
สวยมากเลยสวนนี่โอ้โห
เนี่ยความฝันของของเราจะมีสวนอังกฤษอย่างนี้เนาะ อ่าหนูมานั่งตรงนี้ก่อน อ่าให้พระท่านเดินไปก่อนอ่า
ไปไปไป
โอเคหนึ่งสองสามอ้าวเดินไปเลย
นี่หนูอยากถ่ายกับต้นนี้ด้วยสวย
ให้เดี๋ยวมันมีอีกต้นหนึ่งตรงนู้นเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปตรงนู้นเดี๋ยวให้หลวงพ่อไปก่อน นี่หนูเดินมา อันนี้ก็เป็นต้นสนอีกแบบหนึ่งตอนแรกนึกว่าตายไว้ด้วยมันมียังยังยังมีใบอยู่ สวยมากเลยไม่รู้
ไม่รอด
เหมือนต้นสนอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่นี่นี่มีรูปปั้นนะ เดี๋ยวไปยืนตรงรูปปั้นนะ อ่าข้างหลังมีตีนตุ๊กแกเห็นไหม ตีนตุ๊กแกก็ในการแต่งสวนก็เป็นแบบไอวี่นะ บอสตันไอวี่แต่ว่าเมืองร้อน
แต่นี้เป็นตีนตุ๊กแกมันไม่เกาะไง
เออ แต่เมืองร้อนนะบอสตันไอวี่มันไม่ค่อยขึ้น
มันก็เกาะนะแต่มันไม่เหนียวเหมือนไอ้บอสตัน
อืม อ่าหนูยืนใกล้ๆรูปปั้นหนึ่งสองสาม โอเคสวย อันนี้ครับโห สวนอังกฤษอ่ะต้องประกอบไปด้วย
เอามาถ่ายรูปหนึ่ง
ต้นสนเนาะ อ่าหนึ่งสองสาม โอเค
ระวังชนค่ะ
นี่นี่นี่ มันสวนอังกฤษนี่มันสามารถแบบมีทั้งหญ้าเห็นไหมหญ้า หญ้าสวยๆอ่ะแล้วก็มีทั้งอากาเว่ คือมีมะ
เนี่ยต้นต้นที่หนูชอบมีหลายต้นเลยเขาซื้อมาปลูกหลายต้นเลยพี่เอสดูดิ
เออเห็นไหม เนี่ยสวยมากเลยครับ
ต้องเป็นต้นอะไรที่มีความสำคัญแน่ๆเลยเขาซื้อมาหลายต้นเลย
นี่นี่ต้นกล้วยก็มี อืม นี่หนูมาดูต้นมะม่วงนี่ โครงเคลงเห็นไหมต้นโครงเคลง อืม
แต่มาเอาเอาฉากแบบนั่งสวยๆสักรูป
ครับชม เปิดประตูเปิดเลย แล้วหันไปเชิญชวน ไปนั่งตรงนู้นนี่ไปดูปลาคาร์ฟ พาไปดูปลาคาร์ฟ อ่า อ่าเชิญชวนเชิญชวน สวยมากปลาคาร์ฟ
กระโดดลงไป
เฮ้ยใจร้ายมาก
นี่ดอกไม้สวยมากเลย
นี่ครับโหความสมบูรณ์ครับ ของต้นไม้ ข้างหลังก็ หลังโต๊ะ โต๊ะนั่งตรงนี้นะก็จะเป็นสวนแบบ ของชาวบ้านครับเป็นกำแพง ครับ นี่ก็เดินลัดไปห้องน้ำได้นะครับนี่คือสวนของ ปั๊มปตทที่เพชรบุรีนะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ในสวนแบบอังกฤษครับสวยงามมากเลย